ไปไหนอะตัด
ไล่ยิงคน
<laughs>
ไปไว้ไกลดีกว่าไป
ปานะ
โอ้
คุยกันมาตั้งแต่เช้าไอ้เก่งไม่เห็นมันพิมพ์อะไรมาเลยเนี่ย
เก่งไม่สนใจ
ใครขับรถไปวะ อ๋อ
องค์หญิงเซลด้าว่ะอายุพันกว่าปีว่ะพี่ตั๊ด
ใช่แต่มันก็อายุเยอะกันทุกคน
ตึง
ไม่ได้อายุเยอะแต่ ก็ต่อต่อ
อายุมันเยอะยังไง
น้องก็ต่อ ก็ถูกแล้ว ก็เป็นผู้หลับไหลนั่นแหละ ขึ้นไปไหนวะขึ้นไปทำ quest เราก็มี quest ให้กินนั่นเหมือนกัน
มันมีอะไรบ้างวะเนี่ย
ไม่ใช่
มันให้ทำอะไรบ้างอะ DMZ เนี่ย
แล้ว ก็ขึ้นอยู่ว่าเราเลือกอะไรมาตอนเริ่ม
ชิบหาย แล้ว
Ultra One, enemy threat appears low in this area.
ตอนเริ่มมาให้เราใส่ quest ได้สาม quest เพื่อที่ว่าเราจะได้ทำภารกิจข้างนอกเพื่อเคลียร์ quest
เราไม่ได้ดูด้วยนะ
ไม่ไม่น่าได้ใส่มั้งแต่เดี๋ยวเราไม่ได้ดูเลย
จบครับ
Ultra One, your squad is separated. Suggest you stick together.
ไม่ภาษาไทยอะพี่
พอทำ ทำ quest เสร็จมันก็อะไรนะมันก็ไอ้เนี่ยมันได้ อี เอ็กซ์ พี คืนไงมันเก็บ อี เอ็กซ์ พี คืน
ถัดเอาเกาะเปล่า
แผ่นเกราะเหรอ
เออ
เอ้ย
Ultra One, be advised, threat level is high in this A O.
นี่มัน quest quest save เหรอ
Expect contact.
โอ้ก๊อปสงครามมาเลยนะถ้าเกิดเอา save เนี่ย เอาปะมันมัน
มาดิ จัดไป เนี่ยเกาะ อะไรวะเนี่ย ต้องหลบอ่ะ
แล้ว ไม่ไม่ มัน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 จะมีอะไรมาต้อนรับฮอเห็นฮอไหมบนหัว
บ้านะ เรียบร้อย
อ่ะเป็นอย่างเนี้ย
ชุบได้ชุบได้
อ่ะอยู่ไหนเนี่ยเข้ามา
แล้วต้องทำไงวะ
อ๋อ
Ultra One, a squad mate is down.
ต้องยิงมันเหรอ
You are taking effective fire.
ยิงดิก็ยิงเอาตัวรอดไปเรื่อยๆอะ
อ๋อ
จนจน save จน save เสร็จอ่ะถึงจะไป
ชุบได้ไหมเนี่ย
คุณอยู่
Ultra One, activity has increased in the area.
โอเค
Keep your eyes open.
โอ้โหแล้วกระสุนก็จะหมดด้วยนะ
ยิงไป ยิงไปเรื่อย
โอเค
เพิ่งเพิ่งรับเพิ่งรับที่หนึ่งเองใจเย็น
ลำที่หนึ่ง
เดี๋ยวจะให้กล่องกระสุนกระสุนหมดแล้วบอก
ยังยังยัง เออมีกล่องเกาะว่ะเอาเปล่า
เดี๋ยวเอา โยนเลยก็ได้กล่องก่อนเดี๋ยวมาอีกใกล้จะมาละ
อยู่ไหนวะโอเค โอ้ยบ้าน่ะเยอะจัด
One, completing contracts earns you cash to use at buy stations for gear and upgrades.
โอ เค ใต้ สะพานได้หายใจหน่อย
ออกมานะ เฮ้ยโอ้โหมี คน
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
อาร์ พีจี ให้
สวย
ใครไม่รู้รู้ว่าใจดีมาก
Low in the area.
ซ้ายมือเนี่ยหลังอ่ะ
คนเหรอ คนเหรอ
น่าจะคนว่ะยิงอย่างงี้นี่ไง เฮ้ยรอแอมโม่ว่ะตัด
โอเค เฮ้ยโดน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 ยิงจากทางอื่นโดนยิงจากทางอื่น ครับครับอยู่นี่นะ
หลบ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  บ้าจริงมาอีกแล้ว แล้วนี่คือยิงจนฮอร่วงใช่ไหมเนี่ย
ไม่ยิงยิงยิงจนเซฟเสร็จ
โอเค
พอตกก็มาใหม่ เซฟแตกอ่ะ
สวยครับ
พอรับรอบเยอะจังวะ
ใคร ใครไม่รู้เฮ้ย โอ้ยบ้านะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
แล้วยิงดุจังอะ โอ้แต่ละองค์ ฮอมาละ
มีฮออยู่
Ultra One, enemy threat is moderate near your location.
มุมไม่ ได้วะ ต้องถอยไป
Ultra One, activity is increasing near your location.
ศูนย์ชัดเป้า เบอร์
Stay alert.
ศูนย์แชทเฝ้าเบอร์ได้ ไม่ใช่ศูนย์เบอร์เฝ้าแชทนะ
ไอ้ก๊อฟเซฟไม่ขยับเลยก๊อฟต้องเข้ามามั้ง
ไปไหนวะอ๋อไปอยู่นู่นเหรอ
เออ เกตเกตไม่ขึ้นเลย
อ๋อ
อ๋อไม่ใช่อันนี้ติด เออต้องต้องมาอยู่ตรงนี้
Ultra One, Ultra One, your squad is scattered.
สวย
Sticking together will help you survive.
ต้องทำไงวะเนี่ย หาแล้ว กระสุนก็จะหมด
ก็ต้องมาอยู่ตรงหัวเซฟ ต้องมาอยู่ตรงหัวเซฟ มาอีกแล้ว
อืมเงินอะไรออกสิบเก้าจุดเก้าเก้าวะ
กระสุนก็จะหมดออตันเอ้ย
อดทนไว้นิดเดียว
โอเค
ก็ยิงยิงได้ยิงแทบแทบจนหมดอ่ะ คนมันหลบไปเรื่อยๆอ่ะมันจะวนมาเอาคนฝั่งคนมา เฮ้ยอย่ามาเล่นดิ
อ
อะไรของเติมเนี่ย
ี โอเค หมดทุกอย่างฮะ
จะเสร็จละ จะเสร็จละ
โอเค
ไม่มาละ มอท่าอีเทียนอ่ะ ก็เอามอท่าไป
มีอะไรบ้างวะเนี่ย มีกระสุนปะเนี่ย
มีตังนิดหน่อย ไม่มีไม่มี
Ultra One, enemy threat is low in the area.
หาหาเอ้ยไม่ใช่หาตามรังพวกเนี้ยมันจะมีรังอยู่ในรถไฟเนี่ย
โอ้โห
มันจะมีดูหัวขบวน
เอส เอ็ม จี แล้วกันมา
Ultra One, be advised, enemy threat is high in the A O.
บ้านะ
ก็เอ๊ะอ๋ออันนี้ anti-armor กระสุนเจาะเกราะ
Dutchman
ทำไมมันเล่นวะเฮ้ยมีตัวเด้ง
Toolbox Heavy ปามีด นี่อะไรวะ
อาร์มี่
เออปามีด บ้านะ
อย่ามาหยอกกันดิ
ไม่ได้หยอก ไม่ได้หยอก เปล่าหยอก
ไอ เติมมาหยอกกันมาแล้วก็ไม่พาไม่หรือว่าจะนอนไม่เห็นนอนเนี่ย
เอ้
กดดู quest ไงเนี่ย
ย ลูกก็อยากเล่นด้วย
Ping ยู เอ วี Tower แล้วก็ไป activate ยู เอ วี Tower ยู เอ ที วี Tower คือตรงนี้
Anti Armor อ๋อ
เฮ้ยนี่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 
Ultra One, enemy threat appears low in this area.
ก๊อปปะ
เดี๋ยวเหลืออะไรบ้างเนี่ยเก็บหมดยัง
เก็บมาเลยกระสุน เก็บยูเก็บ anti-armor มาเลย แล้วก็ลงรถมา
ไม่ทันแล้วมั้ง ทันอยู่อะ โอเค ไป
กระกระสุนหมดใช้ไอ้ anti-armor แทนได้
Anti Armor ทำอะไรวะ
แต่ถ้าหมดแล้วก็หมดเลย ก็เปลี่ยนเป็นกระสุนไฟกระสุนเจาะเกราะ
อ๋อ โอเค หมดแล้วเนี่ย กดได้เลยไหม
ได้เลย
แล้วเอาเปล่า
บ้านะ
ไม่เอาไม่เอาลงอยู่นี่แล้ว
ผมว่าจะไม่ต่อดิสนีย์นะ แม่งต่อให้อัตโนมัติอีก
อ๋อ เห็นแล้ว
แย่จัง
มันต่อ auto อะ thunderz
เออ มันต่อ auto อะดิ ไม่ได้ไปกดยกเลิก
เรียบร้อยครับผม
ไอโฟนได้ไหม
iPhone พี่
มันก็ส่งมาให้พี่ดูซะ
ตอนสมัครไปสมัคร iPhone ไม่เป็นไร ต่ออีกปีหนึ่ง ไหน ๆ ก็มาดูอยู่แล้วแหละ มัน มัน มันมีอะไรให้ดูอยู่
จัดไป
เฮ้ยมีคนมอง
แต่สมัคร เจ็ดเก้าเก้า ไว้นะ ดูได้บัญชีเดียว
เขาว่าลูกค้า เอ เอส มันสี่เก้าเก้า อ่ะแล้วไปแย่งเฟสอีกเออไม่เป็นไรมันได้เหมือนกัน
Ultra One, actual. U A V is on station.
เฟสทีม ไม่ใช่เหรอ
เฟสทีเฟสที
เออ
ขึ้นไปละหนึ่ง ตัวจะเด้งปื้ดขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นของกิน
ขึ้นนะฮะ
มันไม่หยอกกันนิดของพี่น้องเลยฮะ
โอเคครับ หากระสุนอย่างเดียวอะตอนเนี้ย กระสุนก็แบบโคตรสำคัญเลยไอ้ด่านอย่างเงี้ย
ศัตรูเยอะ
Ultra One, your squad is spread out. Advise you stay together.
คน
โอ้บ้านะ
ปิงปิงห้าเนมี่เวทเองอย่าเล่นอย่างนั้นสิลูกมันเหนียวแขนอยู่
เอาเหรอ
ยังเหนียวแขนไม่ได้
เหนียวแขนเรียบร้อยฮะ
นั่งตักไงแล้วพี่มาหยอกข้าง
อ๋อ
คือแมว แมวนั่งข้าง ๆ เมาส์ไม่เท่าไรนะ นี่เหนียวแขนแบบ <chuckles>
<laughs>
เมาส์ เมาส์ขยับเองอะ
Friendly airstrike on the way.
<chuckles>
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
ๆพอมีอาสไตล์อินบาววะ
เฮ้ย
พอมา
เอาไงดีโลตัสเอาไงดีปาระเบิดไว้ก่อนปิดฮอไปเออ <laughs>
โอ้โหโอ้โหมันยิงแม่นขึ้นมาแม่นมากมุมไม่ได้วะโอ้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 
โหเปลี่ยนแม็กเลยแล้วแม็กยิงน้อยๆอยู่นะ
I need mid-caliber rounds.
ขยันยิงเหลือเกิน
Deploying decoy.
บ้านะ
Took a round!
พวกเรา
Ultra One, we're seeing increased activity in the area.
โอเคครับ มีของเล่นฮะ
Stay sharp.
เก็บอะไรดีวะ
Ultra One, U A V is bingo fuel and R T B.
เอ่อโอเค
โอ้เจ็บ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 
มัวแต่เก็บของฮะเดี๋ยวยิงช่วยนะฮะโอ้แม็กโคตรสำคัญเลยแล้วจะไหนวะข้างบนเหรอ
ข้างบนหามุมยิงก็เลยขึ้นข้างบนขึ้นสไนความรู้ติดภูมิกัด
โอ้แรงจัด
Marking gas mask.
แล้วเก่งจังวะบอทมีฉีกด้วยนะ
เออ จะได้มีสีสันหน่อย
เออก็จริงอารมณ์แบบนี่เลยว่ะ Arena Breakout เลยว่ะรู้ตามแมปเนี่ยไปดีเอาดีมาไม่มีอะไรให้เลยฮะ
ไม่มี
Large caliber rounds here.
มีโดรนด้วยว่ะอยากไปร้านค้าเหลือเกิน
สีอะไรพี่
ตังเยอะฮะสามพันแล้ว ระเบิด
ตอนเขาซื้อก่อนพี่
ต้องซื้อเกาะนะ
อืม กว่าหกพัน
ปื๊ด
มีมีอยู่สองหมื่นเจ็ดอะตอนเนี้ย
นั่นก็เยอะเกิน
เวสติงเวเฮิลแล้วก็เอารถไปเติมน้ำมัน
จัดไปฮะ
เดี๋ยวเป็นรถไปเติมน้ำมัน รถกับปั๊ม
รถไปเติมน้ำมันนะฮะ ต้องเก็บน้ำมันไหมฮะ
ไม่ต้องเอาไปเติมที่ปั๊มแก๊สอะ โหแล้ววิ่งย้อนกลับไปทางรถ
Armor plate ไม่เอา เปิดแม่งทุกตู้เลย <laughs> อะไรวะเนี่ย
Ultra One, an enemy squad is after
อืม ห่วยว่ะ
เฮ้ย
your loot cache. They're tracking your location.
medium backpack ว่ะ
Expect contact.
มีคนมีคนล่าเขาขึ้นมาเออขึ้นหรือว่าเขาเราวะ
อะไรวะตัด
มีคนล่ามีคนล่า
ชิบหายแล้ว
ดูล่าดูล่าดูล่า ขีดหนึ่งแล้ว
ยังจะมา ล่าอีกเหรอ
Ultra One, your squad is scattered.
มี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  มีมี
Sticking together will help you survive.
เราจะไปเราจะไปรถนะ
Actual to Ultra One, U A V is in orbit over your location.
กำลังตามไป
เจ้านมมาลูก
คาแบตเตอรี่ อะไรบ้างเนี่ย หรือหมดฮะตอนนี้
คนจีนอ่ะชอบซื้ออะ
Medium backpack
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
โอ้โห บ้านหลังนู้นเต็มเลย แล้วใครจะก้าวไปวะ
Ultra One, you have enemy operators incoming. Prepare for contact.
รถมาวะตัด
ต้องบอกว่าสองขีดไง มันตามมาไล่ล่าแล้วนี่แหละถึงบอกให้มารถนี่ไง
เห็นแล้วเนี่ย
โอ้โฮ จี้สัตว์
ไงดีวะ
มาเร็วเหลือเกิน
ขับรถล่ากันแน่นอน
นี่นี่นี่
ลงรถเหรอ
เรียบร้อย
Ultra One, a squad mate is down.
โอ้ย บ้านะ
You are taking effective fire.
โอเค
สรุปไม่ล่าเพื่อนเราเหรอ
เออว่ะ สรุปเพื่อนโดน มีอะไรให้บ้างเนี่ย กระสุนอะไรก็ไม่รู้
แล้วแต่เพื่อนเลย
Ultra One, activity has increased in the area. Keep your eyes open.
นี่ให้อะไร ให้เกาะ โอเค มาอีกแล้ว ติด
Ultra One, actual.
ลวง
U A V is returning to base.
แล้วมึงขับ อะไรของมันวะเนี่ย
ไหนเพื่อนอ่ะ
ขับอะไรกันหนุ่ม
หรือบอท ไปไปไปนอกถนนไปนอกถนน
พอหนุ่ม
เดี๋ยวเสร็จแล้วสามเฟส
โอ้โฮ
สวยครับ สตัน กับ อาร์ พี เค ตันอยู่ไหนวะ
ยู วี
Ultra One, this is actual.
โอเค
U A V is established orbit.
ตั้งเยอะจังวะ ยูฮู เฮ้ย ข้างล่าง อันนี้คือใช้สไนใช่ไหม
อืม ยิงมันตัวข้างล่าง
โห อาร์พี จี บ้านะ
อ้าว ตายอยู่อะ อะไรวะ
เกือบโดนแล้วคุณน่ะ อาร์ พีจี
เรื่องอะไร อืม
อยู่ข้างบนอีกตัวหนึ่ง ยู วีปลอมก่อน
นุ่น
ข้างบน
ลงมาแล้ว ลงมาแล้ว
เอาลงมาแล้ว
ทำไมค่อยๆคานวะ
โอ้โห
เฮ้ย เอส เอ็ม จี เฮ้ย
อื้อฮือ
สูตรตัดไม่เอาอะ
มันก็ไม่ไหวนะจ๊ะ ไม่เข้าเลยจ้ะ
โอเคครับผม อุ้ย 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 เยอะจัด เยอะจัด
วิ่ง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 ไม่ต้องมาเยอะเยอะเยอะ
เยอะจัดครับผม
โอ้โหติด วิ่งติดอีก
แล้วยิงแรงเลยนะ
Ultra One, your squad is spread out. Advise you stay together.
โอ้โอ้ โว้โว้
Ultra One, a squad mate is down.
โว้โว้
You are taking
ซ้ายเหรอใครยิงรัวจังวะ
fire.
ลวงยัง กระสุนสไนเต็มเลยเว้ยโลตัส
มันมีคนใช้ทำไมก็เลยดอก
Ultra One, a squad mate is down.
เฮ้ยเพื่อน
You are taking effective fire.
ได้แล้วเหรอ
อยู่แถวนี้แหละ อยู่ใส่ อ๋อ ไม่เอาอะ
โอ้โห
Ultra One, be advised, U A V is R T B at
มีกล่องกระสุนวะ ตัด
เออ มีรังกระสุนตรงนี้
this time.
เดี๋ยวไปล่าให้ตัวนี้ ยิงอยู่นั่นแหละ
ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ล่วงแล้วบ่
ลงแล้ว
อืม
หากล่องสองลังข้างแรก
โอเคครับ นอนไปแล้ว เดิน
ไม่เข้าเลยครับ
เรื่องอยู่ไกลจังวะ
เรียบร้อยแล้ว มองเท่งแล้ว
โหดู
อ๋อ ชุบแล้ว ตรงนั้นแหละเอาตัดร้านค้าเหรอ
ร้านค้าจะซื้อปืนกระบอกละสามหมื่นห้า
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
เหี้ยอื้อฮือ
มีปืนกระบอกแล้ว
กระเป๋าใบละสามหมื่น
โอ้โฮ
บ้านะไหนดูดิ
ตายหมด
โอ้ เซลอะไรดีวะ
ไม่มีขายไม่ได้หรอก
ซื้อกล่องกระสุนดีกว่าจำเป็นเหลือเกิน
ไปอะไรอ๋อครับ
รวยจัดคือเก็บตังค์ได้ห้าหมื่นนี่ชนะเลยเหรอ
ใช่เหรอไม่ได้ดูเลยใช่เหรอ
Personal X File อ๋อ
ให้ออกไง
แนะนำให้ออกครับ
เอาอะไรดีวะพอแล้วล่ะไม่มีตังค์แล้ว
นั่นเกาะนั่นเนี่ยเก็บเกาะก่อนอายุ
จัดไปฮะอุ้ย
อะไรเกาะเต็มเหรอ
มีมีกระสุนเออพอแล้วนี่แหละวะเนี่ย Workbench Upgrade Weapon อ๋อโอเค
อืม
magazine เนี่ยครับนี่ฮะเติมแม็กอย่างเดียวครับบาเรล optic ตังค์ไม่พอ
ไอ้ปืนไอ้ปืนที่เราไอ้ปืนที่เราเก็บมาได้ในแมป
ใช่
โอ้ แรงจัง
แล้วมันชนะยังไงเนี่ยก็คือไปขึ้น
ออก ทำทำ quest แล้วก็ออกทำ quest แล้วก็ออก
อ๋อโอเคคือทำไปได้เรื่อยๆใช่ไหม
Ultra One, be advised, winds are picking up.
อืม จนกว่าจนกว่า จะพอใจอ่ะ
Move to an extraction point.
จนกว่าจะพอใจด้วย
แม่มันมีเวลาอยู่ไหมอะ
<laughs> แสดงว่ายังไม่พอใจนะเนี่ยเดินกันวนไปวนมาอยู่เนี่ย
ยังยังไม่ได้สัก quest ยังไม่ได้ quest เขียวสัก quest เลย
ล่ะ
เออ
ดูไงว่า quest เอ้ยข้างหน้าข้างหน้าหน้าหน้ามีอะไรบ้างฮอ อาร์ พี เค ฮอ
มี quest ไหนง่ายๆมา ship cargo ไปส่งเรือไปโอ้อยู่ทางนู้น
ฮอว่ะฮอคน
ไปไปฮอมบอทนี่คนเหรอโอ้ยฮอมบอททั้งไหม
เอ่อฝั่งขวาป่าวะยิงกันเนี่ยอุ้ย
ไอเมกพวกอเมริกากับอัลเก ด้ามันยิงกันเองปล่อยมันไป
Ultra One, enemy threat is moderate in the A O.
อ๋อนี่เราอยู่ตัวหนอกกลางอะนะ
อืมอุ้ยเต็มเลย
ยิงเลยครับ ไม่เข้า
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
กระสุนหมด
นี่
โอ้โหมาแล้ว
อ๋อ
ยิงปั๊บเรียกพวกปุ๊บ
ไวเหลือเกิน
ไปเฟส เฟสที่บ้านไหนเนี่ยหาบ้านเฟสก่อน ฝั่งนู้น แถวแดงฝั่งสอง
ปล่อยมันมาแล้วกัน
เออข้างหน้ามี เอาไม่ใช่ไอ้ที่โมปูน บนบ้านขึ้นใหญ่เนี่ย ไปหาทางขึ้นบ้าน โอ้
ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหล
เอ้ย หลังบ้าน
ไปรับเรือ
Ultra One, A Q deployed an armored boat to transport cargo.
มา
Secure the boat and move it to an extract point. Location is on your tac map.
โอเค เป็นในเขียวๆปะ มันเข้าเรือมันลงละ
ทราบครับ
อุ๊ย อื้อฮือ
ต้องไปแล้วใช่ไหม
เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวศัตรูเยอะ
วิ่งแล้วนะ
Ultra One, the armored boat is dropping in now.
วิ่งวิ่งวิ่งดิ
Move to intercept.
เร็ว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 ศัตรูมันจะมาล้อม
กำลังไปเนี่ย อยู่ข้างหลังเนี่ย
อื้อฮือ โอ้โฮ โดนธนูตาย
ตัด
บ้าเอ๊ย
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว ขึ้นแล้ว
ขึ้นขึ้น
H L Z marked.
ไปเดี๋ยวคุ้มกันให้
Move to extraction.
ก๊อปก๊อปปิงปิงปิงเป้าหมายให้หน่อยเขียวๆอ่ะ
จัดไป เดี๋ยวคุมปืนกลข้างหลังให้ น่าเล่นชิบหายเลย แล้ว
Ultra One, you've got an enemy rotor wing inbound to your location.
กูว่า แล้วเรือติด ใช่ไหม
ติด
โอ้โห
เอ้ย
เอาดีๆดิพ่อหนุ่ม
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
มันติดอ่ะ ไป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 ออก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 เรือระเบิดอีก ไป
บ้านะ
มันเป็นไอเนี่ยมันเป็นทาง
เราขับยังไงวะเนี่ย
Actual to Ultra One, contract failed. We lost the armored boat.
โอ้โห
มันเป็นทางไอที่น้ำมันลงมา
Ultra One, actual.
มา ขี่ขึ้น บน
High winds are pushing in radiation. Start moving to an extract point.
โหลูกซอง
โอ้โห เรียกว่าสงคราม
โอ้โห บ้าจริง
ออกไปหาที่ออกกันเถอะ
โอ้โหเต็มเลย
หาที่ออกกันเถอะ
มา โดนล้อมมาแล้วตอนนี้เราอะ I am hit I am hit ฮะ
หาทางออกก่อน ไม่มีทางออกหรอ
กระสุนก็เยอะเนอะ
โอ้โห
ไปไหนฮะทีมงานครับ
ใช่ใช่เดี๋ยว ออกที่ใกล้ที่สุดตรงนี้
อยู่ชั้นบนเหรอระเบิดระเบิด
เห็นไหม สีฟ้า
วิ่งมาเต็มเลยตัด ไป เปลี่ยนแม็ก เดือดจัด แล้วกูหยิบอะไรมั่วไปหมดเลยเนี่ยเข้าบ้านก็ผิดอีก
โอ้โฮ แม่งเอ๊ย
คนคนนู้นก็เดือด
มันเดือดอะสิ เยอะเกินแม่ง
คนนู้นก็เดือดอะไรก็ไม่รู้
มากดตั้งแต่เช้าอะ
กดเองมั้ง
โด
กด
โดต้าใช่ไหม
ต้าม งี้แล้วพี่
เอาระเบิดไปกินครับ
ไม่มีเหรอ
ใจ โอ้โฮ มันโดนกดตั้งแต่
กำลังไปครับโลตัส
เริ่ม
ไม่วิ่งไวจังวะอ๋อร่อนไปเหรอ
ไม่ก็วิ่งวิ่งมาวิ่งตรงมาเลยทะลุทุกบ้านอ่ะ เข้าประตูนึงออกอีกประตูนึงไปเลยอ่ะ
อ๋อโอเค
วิ่งแบบปากกลัว
จัดไปครับ
เหมือนเรื่องเครื่องบินเรา
Ultra One, extraction is inbound at this time.
โอเคครับ มาแล้วฮะ
Ultra One, Dino four is inbound for extraction.
โอ้ มีคนเคยมาแล้วนี่หว่าบ้านนี้
We're racing radiation. It's gonna be close.
โอเคครับเราต้อง
อยู่ที่นู่นเลยเดี๋ยวก็ตายหรอก
รถมาครับรถมาครับรถมาครับ
น่าจะใช่น่าจะใช่ลงรถแล้วลงรถ แล้วลงรถแล้ว
Ultra One, enemy threat is moderate near your location.
ลงรถแล้วนะลงรถแล้วนะ
ทราบพร้อม
อื้อฮือ
เกาะแดง
โอ้โฮ
ถ้าเจอไหนวะปิงดิ
ตรงนี้เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านใกล้เข้าบ้านเข้าบ้านนี้เข้าบ้านนี้
สอง แลกสี่ไอ้เหี้ย
โอเค
โอ้โหราคาราคาราคา
เฮ้ยมันยิงมันยิงกับบอทวะ
บ้านนี้แหละ
โอ้โหลูกซองไฟอีกแล้ว
ตรงไหนตรงไหน
Friendly airstrike in the A O.
ข้างล่างบ้าน เรา ระวังข้างล่างนะ
อืม โอ้โหมีขึ้นมาในบ้าน
ไม่สำเร็จ บอกแล้วระวังข้างล่าง โอเคครับอย่างน้อยก็ mission progress ฮะ
อืม ในด้านสามัญที่ทำมันเสร็จหมด
Give it to me like.